มาลอง test เก็บขวดนะครับผม
พี่จี พี่จี อย่างนี้เหรอ
ลอง test เก็บขวด ปึ๊บ เปิดฝาอบ เอา
ได้แล้ว 20 รอบแล้ว คนอื่นก็ได้ไปล้านคลิปแล้วมั้ง บ่าย 3แล้วยังไม่ได้คลิปเลย ยังเศร้าอยู่เนี่ยยิงไม่โดนที ขนาดขวดอยู่ใกล้ยังไม่โดน
ไม่ยืนตรงนี้
ดูครับ
มาเดี๋ยวจะ test เก็บขวดเถอะล่ะ โอ้ย ลืมลง save
เชี่ย
โคตรแรง
ไปคิปปิ้งลูกดอก
มันไปไหนวะน่ะ
ไม่ปักปะ
โคตรแรง
โอ้ มัน
เหมือนหนูเลยอาจจะคิปปิ้งอ่ะ
หนูยิงไม่โดนเลย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรแรง
โคตรเม่น
โคตรมัน
บอกแล้ว อันเนี้ยจับแบบเดิม จับแบบที่ตัวเองเคยยิงอ่ะ
มันก็ยิงแบบเดิมแหละ ไม่ต้องเป็นแบบพี่เจียว
เนี่ย
ใช่เหรอ
นี่
ทำไมตอนนี้ไม่มีใครมาปีนอ่ะ
มีรอยคนปีน
ลองดู ปึ๊บ
ฟางเมียง ทบ ไม่บอกไปปีนขนาดนี้
เอ้ย
ไม่
มา
ปีนล่ะ
นี่ก็จะมาเทสให้ชมนะครับผมกับงานเวลาปีนต้นไม้นะครับผม
เออนี่คือว่าแล้ว
ว่าผมจะขึ้นคาร์บอนของผมได้ไหม
เกี่ยว
เวลาขึ้นต้นไม้นะ
ว้าวมันปวดอยู่แค่นอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ปลาแล้ว
ปลาบืน
เฮ้ย
ปลาบืน
ปลามันกระโดด
เอีย
ปลาคอมันกระโดด
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวมาลองขึ้นเชือกให้ดูนะครับผมกับงานปีนต้นไม้นะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม
ขึ้นไปอีกนี่
ฮะ
ขึ้นไปอีก
กองเชียร์ครับผมกองเชียร์หรือกองแช่งวะเนี่ย
คนบอก อันนี้ก็ ไม่ขึ้นเองล่ะ
เอา วิธีขึ้นดีๆนะครับผมก็จะใช้วิธีแบบมันแล้วแต่กิ่งนะ นี่ผมก็เดี๋ยวเทสก่อน ได้ให้ขึ้นกระแทกนะครับผม นี่นะก็สามารถขึ้นได้นะครับผม มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ก็ใส่สายใส่กระบอกครับผม มาใส่กระบอก
พี่จีขอชื่อเพลงสนุกสนุกให้หน่อย ขอชื่อเพลงอยากได้
นี่ใส่กระบอกครับผม
ชื่อเพลงอะไร
ใส่ลูกดอกก็อย่างนี้นะ
ไม่รู้ไปหาเรื่องแล้วก็ขุดก็แต้มไป นะท้องฟ้าอลังการ
วิปลาน้อย
เสียงคือดังแท้
นั่ง ใช่เพลงอะไร
นี่นะผมใส่ลูกดอกแล้วนะแล้วก็ หาปลาครับผม เปิดกล้อง แล้วตอนกลางวันผมจะใช้เป็นสีเขียวนะ นี่กล้องครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับงาน 2,990 นี่นะ ติดกล้อง 3590
อุ๊ย
โอเค
เก่งนะเนี่ย
นี่นะผมอ่ะมา
เก่งนะเนี่ย
เทส ลงเซฟนะครับผม
วิวสวยวะ
อุ้ย ขึ้นบนนะครับผม
ลองฟ้า
เดี๋ยวเทสให้ชมใหม่แล้วกัน
ตุ้ม ดูมันกัด
โอ้ย
โทรศัพท์เครื่องนี้6,000 กว่าบาทอะ
ฮัลโหลค่ะพี่ มีปลาทางไหมคะ
ทำไมคลิปนี้ถึงยอดอีกถึง20,000เลย
เอาเพลงที่มันยอดวิวดี
อุ้ย มาลงเซฟเอ้ยขวดเหลือแค่นี้เหรอวะ
พี่จีคลิปนี้ต้อง
จะเสียน
ไม่ได้เร่งความเร็วนะหนูพูดเร็ว
มันจะดัน จะดัน จะดัน เรียบร้อยเต็มเป้าเน็ก
เรียบร้อยก็เทสประมาณนี้นะผมงานต้นไม้นะ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ปลาดิ้นครับผม
ดึงหรือเปล่า
กำลังสู้
กำลังไปแล้ว
ก็ฝากมาด้วยแล้ว
วิ่งแล้วนะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
นั่นไงมาแล้ว
ไหน
โดน อืม
วิ่งทะลุไปไกลอยู่แล้วเนี่ย
ตกสุด
คนเรา หนูสามารถนั่งท่านี้ได้ตดถูกได้ยืนให้ตดเลยล่ะ
ได้ ถ้ามันออกแบบเราไม่รู้ตัวนะมันจะเป็น
หนูตดอย่างเงี้ยหนูขี้ออก
โอ้ย ถ้าเจอไซส์นี้ก็ น่าจะดีป่ะ
ขี้หลุดอยู่อ่ะเคย มันเข้าห้องน้ำกัน ไม่ว่าจะ เคย วันนั้นได้ถอดบ็อกเซอร์ทิ้งเลย ที่ทำงาน
จริงเหรอที่ทำงานได้เหรอ
จริงอ่ะ
มือแมนมือนะบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้วมันมือไหนบ่เนาะ
หรอ
ยังไปเอาถุงอยู่แบกมาถุงปีกดักเลย
จริงอ่ะ ซอได้ยินไหม
ออกว่ามันคาดิ
เยี่ย
ปีชีพเลยบ็อกเซอร์
เยี่ย
วันไหน
ไม่บอกนานแล้ว
ไม่ มันต้องเป็นวันที่ ไม่ตดเหี่ยก็
วันที่ปวดหนักๆแน่เลย
วันที่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วแน่ๆ
โอ้พี่ทีความลับถูกเปิดเผยแล้ว
วันนั้นเลยไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์ต้องแต่ง
นี่นะก็ประมาณนี้นะเอ้ย
พี่ซีหนูไม่พี่ซีจะ
มันออกเนาะใครจะไปทำได้
โอ้โหเลือดจะไม่ดีเกินไป
จะบีบสดเก้งเขาเลย ขี้มันออก
นี่นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมงานตัวมินิคาร์บอน ติดกล้องหรือไม่ติดกล้องได้นะ
เรื่องอีพิมพ์หรือใครนี่แหละ
โอเคครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับ ใครโทรมาอีก